ນີ້ຄື vlog ແບບບໍ່ມີແຜນການຫຍັງເບິດເລີຍ ບໍລິສັດອາໂກເຕ ນີ້ຄືໂຮງປູກສະຕໍເບີຣີເນາະ ວ້າວ ຈະເວົ້າແນວນັ້ນໝາຍຄວາມວ່າຈັ່ງໃດ ໝາຍຄວາມວ່າໜ້າຂ້ອຍໃຫຍ່ແມ່ນບໍ່ ເຫັນແລ້ວບໍ່
Yeah. All right.
ສະບາຍດີ ມາເປີດ vlog ອີກແລ້ວ ມື້ນີ້ ມື້ອື່ນເປັນມື້ທີ່ເພິ່ນຊິກັບປ່າເນາະ ກໍເລີຍພາເພິ່ນມາທ່ຽວເມືອງປາກຊ່ອງອີກຄັ້ງໜຶ່ງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ມື້ນີ້ຊິພາທ່ານຜູ້ຊົມໄປທ່ຽວໃສກະຢາກໃຫ້ຕິດຕາມເບິ່ງເນາະ ເພາະວ່ານີ້ຄື vlog ແບບບໍ່ມີແຜນການຫຍັງເບິດເລີຍ ມາແບບບໍ່ຮູ້ວ່າຊິໄປໃສ ມື້ນີ້ເຮົາກໍມາທີ່ຮ້ານເຂົ້າປຽກປູຄືເກົ່າເນາະ ຢູ່ເມືອງບາຈຽງ ມາກິນເຂົ້າຜັດປູ ຄືຕາຍັງຊິໄດ້ຕາຢູ່ <laughs> ດຽວຊິໃຫ້ພາເບິ່ງໜ້າຕາສີສັນເນາະ ເພາະວ່າຮ້ານນີ້ແຊບ ກາຣັນຕີເລີຍວ່າແຊບ ໃຜກາຍໄປກາຍມາກະແວ່ໄດ້ ອະຮ່ອຍນະຈ໊ະ. ນີ້ມາແລ້ວ ອາຫານຂອງເຮົານີ້ ກໍຈະມີຖ້ວຍນ້ອຍຖ້ວຍໃຫຍ່ເນາະ ມາຫ້າຄົນ ມື້ນີ້ອາຫານເຈົ້າຕົວໃດບີຂອງເຈົ້າ
ຕົວນີ້
ຊິກິນຕົວໃດ ອໍ ບໍ່ ຂອງຂ້ອຍມື້ນີ້ຂ້ອຍຈັດເປັນເຂົ້າຜັດປູເນາະ ເພາະວ່າມື້ເຊົ້ານີ້ຂ້ອຍກິນໝີ່ແລ້ວ ແລ້ວຂ້ອຍກໍເລີຍບໍ່ຢາກກິນຫຍັງທີ່ມັນສົດ ຂ້ອຍຢາກກິນທີ່ມັນເປັນເຂົ້າໆ. ໂອເຄ ເອົາໄປ ເຂົ້າປຽກປູເພິ່ນ ເອກະລັກເພິ່ນ
ຜູ້ກິນຈຸກໍບໍ່ອີ່ມດອກ
ເນາະ ແຕ່ວ່າຄັນຄວາມຈິງຫັ້ນກິນແລ້ວມັນຕ້ອງສົດນ້ຳເນາະ.
ມີໄຂ່ຫຼາຍໆ.
ເຂົາໃສ່ໄຂ່ຫຍັງ? ໄຂ່ປາບໍ່? ໄຂ່ປູ
ໄຂ່ປູ.
ໂອ້
ຍັງລົງປາກ.
<laughs> ໂອ້ ພຸ້ນ ມາເດີພີ່ນ້ອງເດີ ກິນເຂົ້ານຳກັນ. ອອກມານັ່ງນີ້ຍັງນຳມາເນາະ. ເຂົ້າຜັດເພິ່ນນີ້ກໍຈະມີໝາກນາວໃຫ້ ເປັນຫຍັງຄືໃຫ້ໝາກນາວ? ແມ່ນບໍ່? ດຽວຊິຊິມກ່ອນເນາະ.
ແຊບແລ້ວ ບໍ່ໃສ່ກໍໄດ້ ມີກະປູນຳເລີຍ ມີຊີ້ນປູນຳ
ผัดปูบ่
ข้าวผัดปูนี่ มันส่วนหลายเบิ่งคลิปของช่องมิสเตอร์จิโร่ซัง มักกินข้าวผัดปูเนาะ ก็เลยว่าลองกินเบิ่งเป็นจั่งใด
เปียกเด้อลิ้นเด้อ
รสชาติอยู่ที่ประเทศลาวต่างกันกับอยู่ต่างประเทศอยู่เดะ
ทำไมมันเก่าแก่ ปลูกมาหลายสิบปีมันก็แนวนี้ติ
เออหมดจ้า
เตรียมมาเป็นแนว
<laughs> เอาก็กินจนหมดเลยเนาะสมกับความอยากความหิวว่าซั่นเดี๋ยวสิพาออกไป เข้าไปในเมืองปากซองเนาะไปหลิ้นเนื่องจากว่าช่วงปีใหม่บ่ได้ไปไส ก็เลยว่าปีใหม่แล้วเอื้อยหลายกับพี่อ้ายเพิ่นก็ได้พาลูกพาหลานพาลูกเลยเว้ยมาหลิ้นนำแม่เฒ่าเนาะหรือว่าพาหลานมาหาแม่เฒ่า เนาะ ก็เดี๋ยวเราไปหลิ้นในเมืองปากซองไปเที่ยวชมบรรยากาศสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติในเมืองปากซองมาหลายคนก็อยากรู้เนาะว่าค่าอาหารแพงบ่ถ้ามาเที่ยวประเทศลาวอยากเตรียมตัวว่าประเทศลาวต้องใช้เงินหลายบ่ก็คือยกตัวอย่างให้เห็นเนาะว่าคือข้าวผัดก็39,000ก็ถูกอยู่100 บาท ก็บ่ถึงกับแพงจ๋าเนาะเดี๋ยวถ่ายรูปกันแป๊บหนึ่ง รอบนี้พาท่านผู้ชมทุกคนมาเที่ยวหรือว่ามาชมสวนผักอาโกอยู่ปากซองสวนผักที่ กะเว้าได้เลยบ่ว่าใหญ่ที่สุดในภาคใต้ของประเทศลาวเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเลาะ ใส่ผ้าอัดปากเนาะว่าคนหลาย ขออนุญาตนำเด้อ มาตื่นแล้วบ่คนน้อยค่ะไปแล้วก็ตื่นนั่งน้อยๆนี่
ก็รับ
แล้วก็หลับแล้วก็ตื่นอีก
ถ่ายรูปเบิ่ง
ของขายปีเนาะเที่ยวนี้มาก็มีของขายปีนำคือมีน้ำไหลนำ โดย เดี๋ยวมีซื้อปีเนาะเข้าไปเบิ่งสวัสดีสบายดี 2 4 5 คน
25,000 กีบ
25,000 กีบคนละ5,000 กีบเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือ ticket เนาะ บริษัทอาโกเต็ก โปรลาวจำกัดเนาะ เด้อบอกเลขเด้อนี่896 897นี่ <laughs> ไป
เรื่องหยังดูเลข
มันมีหาใบพอ แล้วก็เข้ามาเนาะ โอ้เก็บปีคืนบ่เอาใส่เลยเดี๋ยวนี้เลือกออกมาจังใส่
ตอนไหนก็ได้
อ๋อบ่เลยก็ได้ขี้คร้านเก็บ <laughs> คนหนึ่ง5,000เนาะมีห้าคน โอ้กกยังนี่
อิหยังเนี่ยเฮ้ย
คือหมากโกโก้ คือหมากโกโก้เฮาบ่แม่นนะ เออ ใครมีคำตอบ
มีคำตอบเลย
เพิ่นบ่ได้บอกเนาะ
ที่นี่ไม่มี ย่างตกได้
บ่มีคำตอบจากปากซอง <laughs> ไม่มีคำตอบจากปากซอง
ดอกไม้ที่แต่อัน
โอ้ยงามเด้เขาได้เบิดเขาได้ทุกหมอง
ไป เขาได้ทุก
พัก
เขาพอขั้น และเดือด
โอ้มีดอกไม้ต่างๆนั่นน่ะเนาะพู้นดอกอิหยังได้งามแท้งามว่า เอออยู่ในมีสตรอเบอรี่ แล้วก็อยู่นี่เป็นแบบ กกอิหยังนี่คืออยู่ต่างประเทศเนาะ เพราะว่าอากาศมันเย็นเขาจะปลูกได้เด้
ดอกอันนี้มันได้มีหมา
พู้นดอกอันนั้น กุหลาบเต็มเลย
กระทั่งเลย
เออกกระทานเขาก็ปลูก ตัวนี้นะมันเป็นดอกแบบคือดอกอันนั้นขึ้นมาอันนี้เห็นบ่ตัวจู้มันนี่แหม
คือดอกบานเนาะ
เออ อ้าวจะเป็นแนมข่อยจะบ่จื้อบ่จะบ่จื้อยีบบ่หยิบ
คือดอกอโล อันนี้
ไขผ่านปากก็ได้ไป
บ่มีไฟจะบ่เฮาไปก็ได้มา
<laughs> เออ
หันใจยาก
ไปเข้าไปเลยมาเบิ่งสวนสตรอเบอรี่พี่น้อง เอานิดๆเนาะ นี่คือสวนสตรอเบอรี่อยากถ่ายรูปก็ถ่ายได้เด้อ นี่ นี่คือโฮงปลูกสตรอเบอรี่เนาะมันก็จะมีหลายหลายโฮงนี่ปลูกสตรอเบอรี่โฮงต่อไปเขาเจ้าก็ปลูกผักปลูกหยังหลาย
อุ้ยขี่อีกแล้ว ค่ะมันเจ็บคอ
อ่ะเดี๋ยวเราไปเบิ่งโฮงต่อไปเลย
ไปออกไป
กรุณาปิดประตูทุกครั้งที่เข้าออก อันนี้คือสวนหยังนี่ เฮ้ยกกหวาน อันนี้มันกกหยังนี่บ่มีคำตอบเลย
ก็เขาใส่ในสเต็ก
เฮ้ย แม่นบ่
แม่น
บ่แม่นติวาซาบิติบิก
เป็นวาซาบิ
บ่แม่นหัววาซาบิบ่
มันกกไฟเขาใส่ในสเต็ก
แม่นบ่อันนี้มันกกหยังท่านผู้ชมเขาจะบ่ได้เขียนบอกเนาะว่ากกหยังเป็นกกหยังหั้นนะ และบังเอิญว่าสห้องก็โคตรโง่เลยกับ <laughs> เรื่องกกไม้ <laughs> นี่เด้กกใหญ่อยู่พี่ ตัวนี้แม่นบ่ต้นหมากมังกร เด้เขาบอกอยู่ เอ้ยมาโซ่โง่ให้ท่านผู้ชมเบิ่งเลยนี่ <laughs> นี่เขาบอกอยู่ว่า อันนี้คือ มือกะเบี้ยอ๋อมือกาเบี้ยมือเขาจะกาเบี้ย นี่บ่แลกเก็ตนี่บ่กกอันนี้ชื่อว่าแลกเก็ตบ่
เออ เด็กกัด
เลกกัด <laughs> สวยงามสวยงามท่านผู้ชม นี่ เด้เขาจะบอกว่า มือผลิตมือปลูก มือกาเบี้ยเนาะตัวนี้ green carrot ตัวนี้ ส้มเหลือง นี่เด้เขาบอกว่า green carrot green carrot กกดอกไม้บ่ อู้เจอของแท้ เจอของแท้ท่านผู้ชม นี่สวรรค์ของคนฮักต้นไม้เลยแหละ สวรรค์ของคนฮักต้นไม้เนาะแบบมินิมอลขนาดนะต้นพวกนี้นะ เฮ้ย งามว่ะ
เอามาจากต้น
อยากอยู่เด้ โอ้ อยากอยู่ อยากอยู่
ไปเฮ็ดแต่ต้นได้สิกัน
เขาขายได้นี่ บอนี่เอื้อยเห็นแล้ว ต้นไม้พวกนี้ นี่นี่กกอันนี้นี่
เอา ก็สิเอาหยังหยังคือโง่เลย
หามึงยับออกกูย่านมึงน้ากูแตกเลย เขาจะเอาใบเนาะมาเน็บเน็บปลูกแบบคล้ายๆต้นเกล็ดมังกรเด้เขาตัดเอาใบ ตัดเอาใบแล้วก็มาเน็บเน็บเน็บปลูกเนาะเดี๋ยวทางนี้ก็มี เห็นบอกเขาจะ
อู้กระบองเพชรโคตรงาม
เน็บเอาใบ เออต้นเดียวหัน
เออ
เขาจะเก็บเอาใบเนาะมาปลูก เป็นการเพาะพันธุ์ มาเพื่อเที่ยวชมมาเพื่อเรียนรู้แล้วก็มาเพื่อ เก็บบรรยากาศให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวจะออกไปซื้อข้อยเห็นเขาเจ้าขายอยู่อยู่นอกหั้นมีแต่กกงามๆเดี๋ยวสิให้เบิ่งบรรยากาศเนาะ
ไปซะละ
โอ้อยู่เบื้องนี้ก็งามเนาะ เฮ้ย เป็นต้นไม้ ต้นนี้ดอกไม้เด้นี่ ต้นนี้บ้องกุกแท้ๆ ต้นบ้องกุกที่มี ดอกสีเหลืองบางอย่างดอกสีเขียวเนาะ เราต้องเดินไปหา ตรงที่มีคนสิ โอ้ เฮ็ดหยังนี่เอื้อย แยกเบี้ยบ่ ต้นหยังดอกไม้บ่ เออ เขาเอิ้นดอกหยัง <laughs> บ่
จะมาเนาะ
โอ้ดอกเบญจมาศ ข้อยไปอ่านเบิ่งในป้ายมันบ่เห็นเห็นแต่อันนั้นมือปลูกกับมือกาเบี้ยก็เลยว่างงมันดอกหยังคือดอกไม้ที่เพิ่นขายบ่ดอกกระบองเพชรหยังนี่ เออเพิ่นปลูกอันนั้นกาก่อนซื่อๆบ่แต่ว่าอนาคตเพิ่นก็สิขายอยู่บ่ เด้อๆ
จะขยาย
อ๋อส่วนหลายดอกไม้เอาพันธุ์มาแต่ไส กกไม้ต่างๆ
แต่ต่าง
โอ้นำมาแต่ต่างประเทศเนาะ ขอบใจเด้อ ไปเดี๋ยวสิพาออกไปเบิ่งอยู่ แต่ละสวนแต่ละเขาเอิ้นว่าโดมเนาะบิ๊กเนาะ แต่ละโดม <laughs> ภาษาอังกฤษก็มาแหม
ครับ
Greenhouse บ่ บ่แม่น แม่นซั่นบ่ เขาเอิ้นว่า Greenhouse Greenhouse จักร้านเขาอยู่ไสล่ะ <laughs> อีต้นหยังนี่จะว่า บ่เขาเอิ้นว่า mini spicy
มินิสไปซี่
เออ mini spicy <laughs> โอ๊ยอุ๊ย ถึงกับสะดุ้งเลยค่ะท่านผู้ชม <laughs> ถึงกับสะดุ้งเลยค่ะ อ่ะๆๆออกไปออกไป
เชี่ย
บ่แม่นดอกบิ๊กเขาบอกว่า เราต้องมีสติทุกครั้งในการใช้ชีวิตเนาะถ้าเราบ่มีสติ เห็นเสือกเราก็คิดว่าเป็นงู เห็นงูเราก็คิดว่าเป็นเสือกถ้าบ่มีสติถ้าเรามีสติเห็นเสือกเราก็ว่าเสือกเห็นงูเราก็ว่างูเนาะดังนั้นไปดิคะ
อันนี้ก็คือโดมมัก เล่น
แม่นซั่นบ่
เอ้ยหมากพริกใหญ่ๆ
อ๋อ
กับหมากพริกเขียว
ว้าว บักพริกยาวบักพริกหยวก
หมากพริกหยวก
โรมนี่คือโรมบักพริกหยวกเนาะเดินสิไป
มันจะหวาน
เจ้ากล้าซิมบ่
ๆชิมได้
คันสมมุติว่าเขาให้ซิมเด้
ตอนซื่อๆ
<laughs> นี่บักพริกยาวเนาะพี่น้องเนาะ ฮู้หน่วยบักใหญ่เลย
โอ้
เขาเจ้า ปลูกเนาะแล้วเขาก็ส่งไปขายในตลาดใน บรรดาสี่แขวงภาคใต้นี่รวมไปจนฮอดทางภาคเหนือเนาะในนครหลวงเวียงจันทน์แหน่ก็ดีเนาะ แล้วก็เบื้องนี้แม่นบักพริก
พริก
ใหญ่พริกหยวกอยู่พี่ฮัลโหลนี่พี่น้อง พริกหยวกเพิ่นเอามันคือเป็นสีเหลือง <laughs> หน่วยเทียบกับหน้าสะห้อง ย่าหน้าสะห้องว่าใหญ่ส่ำใดล่ะบักพริกนี่ใหญ่กว่า แม่นบ่หรือหน้าข้อยใหญ่กว่าบักพริก
หน้าใหญ่กว่าหลาย
ว้า ว้าวจะเว้าแนวนั้นหมายความว่าจั่งใดหมายความว่าหน้าข้อยใหญ่แม่นบ่
อะฮะ
<laughs> ไปย่างต่อ เก็บได้บ่อ้าย นี่สีแดงมาเบิ่งสีแดงมาเบิ่งสีแดง เบิ่งนี้จะเป็นสีแดง นี่เอิ้นบักพริกหยวกบักพริกเทพบ่ แล้วแต่แต่ละเขตแต่ละท้องถิ่นเอิ้นเนาะแล้วก็เอาไป ประกอบอาหารหั้นนะก็แล้วแต่ความมักความนิยมของแต่ละคน แต่สำหรับเจ้าของ I don't like <laughs> มันคิวเนาะในความส่วนตัว ในความรู้สึกส่วนตัวคือบ่ค่อยจะมักปานใดไอ้พวกพริกหยวกนี่แต่เห็นหลายๆคนแบบในช่องไอ้โจ้ Channel หยังหั้นนะที่เรากินแบบว่า กินกับพวกซีฟู้ดเนาะเขากินแล้วเขาเอานี่มากัดควาบควาบควาบกินกับ คือ the best ของเขา ไปต่อโรมอื่นเลย
เริ่มนี้บ่มีหยังละ
โรมนี้คือว่าพริก
ล้วนๆ
spicy spicy ที่ not spicy
Spicy not spicy.
เดี๋ยวเราเข้ามาเบิ่งนี้เนาะ ว้าว วู้วู้วู้อยู่ไหนนี่ ทุกคนหูบ่ว่าต้นหยังนี่ต้นใหญ่กว่านิ้วโป้อีก อันนี้คือผักกาดนาเนาะพร้อมเก็บแล้วได้นี่ต้นใหญ่ปานนี้นี่เพิ่นมีวันที่เดือนปีปลูกบอกอยู่ตะแดนตัวนี้แม่นมื้อเก็บผลผลิตแม่นวันที่29เดือน4เอ้า29เดือน4มื้อนี้เราก็ที่23 22อีก7มื้อพุ่นจะเก็บได้ทั้งๆที่ต้นบักใหญ่แล้วได้นี่
22 เขามีกำหนด
เออ เขามีกำหนดมื้อเก็บมื้อปลูกที่แบบว่า
แน่นอน
แน่นอนเนาะต้องไปตามตารางเขาผักกาดนานี่เป็นอิหยังที่แบบว่า
เจ็บเลย
สไลด์ไอไลท์ต้นนี้ใหญ่ได้โอ้เบิ่งไหมความใหญ่ ใหญ่กว่าโป้มือซะห้องอีก <laughs> ว้าวแม่นต้นผักสลัด
เดสตรอเบอรี่ เห็นไหม
ไม่ใช่เอาใช่ไหม
เอ้าเขาควบคุมอุณหภูมิเด้ผักสลัดยอ
อันนี้เขาจะเด็ดไปขายได้เลยตีสัน
ยังคันใดแล้วมันสิใหญ่กว่านี้อีกต้นละโล
โอ้เดี๋ยวมันเป็น
เนาะคือสิแซ่บพู้เบิ่งเด้อท่านผู้ชมเป็นตาสะออนขนาดมาเที่ยวก่อนหั้นบ่ได้ถือกล้องมาถือแค่โทรศัพท์
โต
ดังที่หลายๆคนเห็นเนาะโทรศัพท์ซะห้องกล้องหลังมันเบลอก็เลยว่าบ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งมามื้อนี้เห็นแล้วบ่ป้าโคตรแบบจักหน่อยออกไปเบิ่งอยู่มินิมาร์ทเขาเจ้าเก็บไปขายอยู่ มันก็มีหลายแล้วก็ซื้อเมื่อไปเฮ็ดยำสลัดกินเนาะตอนนี้แม่นเขาเจ้าขายบ่แพงดอกโลหนึ่ง10ปลายพันเนาะที่เขาส่งไปขายอยู่เมืองคง แต่ว่าอยู่นี่น่าจะถูกกว่าหรือว่าจั่งใดต้องท่าติดตามเบิ่งเนาะเพราะว่าบ่มั่นใจบ่ได้มาโดนแล้ว ตอนนั้นอลินยังอยู่ในท้องอยู่ ตอนนี้อลินออกมาแล้ว <laughs> ตัวนี้แม่นกรีนโอ๊กแม่นบ่
อันนี้มาสัมผัสเอง เออบัดนี้สลัดต่างกันนี่นะ
กรีนโอ๊ต
กรีนโอ๊ตเออ
เฮ็ดหยังกินน้ำหอมตัวนี้
สลัดคือกันพุ่นแม่แต่อยู่ลุ่มพุ่นยังงามๆเบิ่งแม่เจ้าเอ้ยกกอันนั้นนะคล้ายๆแบบเขาเอิ้นว่าอิหยังวะกาฝากหั้นนะยังบ่งามๆพุ่นเบื้องพุ่น
เป็นกินแล้วนี่
โอ้ตัวนี้บ้านเฮาเขาไปขายเขาเอิ้นว่าสลัดกุหลาบหั้นเด้แหมตัวเอิ้นเป็นว่า
ดอกคือดอกกุหลาบอีหลีเนาะ
สลัดกุหลาบหั้นเด้เออ
งามเนาะคือดอกกุหลาบคือว่าหั่นนะ
แม่นแหละ นี่ตัวนี้ตัวใหญ่มันแล้ว มันก็จะมีปลูกแต่ละเดือนแต่ละเดือนเนาะ อ่ะ แล้วทางสู้แม่หนา เอ๊ อ่ะกำลังสิทะลุมิติอุโมงค์มือว่าซ่านผ่านไปอีกโลกหนึ่ง อุ้ยเสียงบักของเกาะมาอยู่นี่
กล้องเป็นกล้อง
ว้าว มาอีกบอนหนึ่งเย็นเป็นเย็นเลย
มักหรือมาลืมเนาะหอย
ฮู้ บรรยากาศดีท่านผู้ชม หันมาเบิ่งมุมนี้
บ่อันผักกาดอีหยังผักกาดเฮียนเออผักกาด
ว้าย มันให้ฟีลแบบ
เออผักกาด อีหยัง
รู้สึกดีหั้นนะคล้ายๆไปเที่ยว
ตีหมูบ่
ต่างประเทศว่าซั่นอากาศดีเนาะอากาศเย็นปากซองมันเป็นเขตภูเพียงบริเวณเด้มันก็เลยให้อากาศเย็นตลอดปีปลูกหยังก็งาม แล้วเขาเจ้าปลูกผักอยู่ในโดมหรือว่าใน greenhouse แต่ละเรือนนี่แม่นเขาเจ้าควบคุมอุณหภูมิเพื่อบ่ให้แบบว่า
อืม
อากาศมันเย็นเกินไป หรือว่าอากาศมันร้อนเกินไป สังเกตได้ตอนเราเข้าไปข้างในในโดมใน greenhouse นี่มันจะร้อนเนาะ อบอ้าวกว่าอยู่นอกนี่หน่อยหนึ่ง
บางโดมก็เย็น
บางโดมก็เย็นเพราะว่า
ค่าความต้องการอากาศต่างกัน
มันมีอันนั้น แม่นซั่นบ่โอ้นี่ความรู้ใหม่จากสุศักดา ว้าว ไปทะลุมิติ ดูไปที่ไหนก็ได้ สุดท้ายก็ย่างมาจนสุดเลยเนาะพี่น้องเนาะ กามื้อนี้ก็เป็นการมาเที่ยวมาเปลี่ยนบรรยากาศเป็นการออกนอกเรือนได้มาเบิ่งธรรมชาติสัมผัสกับบรรยากาศเย็นๆแล้วก็เดี๋ยวจะมีการช้อปปิ้งผักหยังหน่อยหนึ่งเนาะและมื้อนี้สะห้องกับ ทีมงานพ่อแม่พี่น้องทุกคนต้องขออนุญาต ปิดคลิปแต่เท่านี้เนาะเจอกันใหม่ vlog หน้าสะห้องสิไปทางใดก็อย่าลืมติดตามมื้อนี้สะห้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบาย ขอมือเธอหน่อย ตามมาจ้ะที่รัก วันนี้เราจะมาพาทุกคนมาเที่ยวที่นี่นะจ๊ะ ที่รักเห็นนี่ไหม ที่รักเห็นนี่ไหม นี่ค่ะ คือที่ที่เราจะไปค่ะ นะคะ เจอกันเลย ได้บ่
บ่ได้